คุณทำเบาๆสิคะ
เมื่อสามีของคุณทำตัวสนิทกับเพื่อนผู้หญิง คุณจะทำยังไง
เข้ามาทำไมไม่รู้จักเคาะประตู
มาแล้วเหรอในของของผมอะ
ฉันเป็นคนนอกสำหรับพวกเขา ทำไมฉันต้องเคาะประตูบ้านตัวเองด้วย หรือว่าคุณกำลังจะบอกว่าฉันกำลังรบกวนเวลาสวีทของคุณ
นิวคุณอย่างงี่เง่าได้ปะเพื่อนจะมาหาผมไม่ได้ได้ไง
งั้นคุณก็เล่นกันไปเลย เราหย่ากันเถอะ
นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
คุณสิบ้า
ยินดีกับบ้านหลังใหม่ด้วยนะนิว
คุณเข้าบ้านประเดิมเรื่องมงคลก่อนเลยนะ
ทำไมจ้าโอถึงมีกุญแจ
อ๋อก็เมื่อวันก่อนเราเลี้ยงวันเกิดเจ้าโอที่เนี่ย
ทำไมฉัน
ต่อไปเจ้าโอจะมาหาเราบ่อยๆนะ
บ้านเพื่อนฉัน ฉันต้องเป็นคนแรกที่ได้เข้ามา
เขาสองคนสนิทสนมกันเกินไป ไม่มีใครสนใจความรู้สึกฉัน วันนี้วันครบรอบของเรา เพื่อนคุณมาทำไม
สนุกดีออกมากันหลายๆคนและอีกอย่างเนี่ยเจ้าโอก็เป็นเพื่อนสนิทของผม
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันล่วงหน้า
ต้องบอกด้วยเหรอ
ชุดบาสวันนี้เป็นไง ฉันเลือกเองกับมือเลยนะ มันดูเข้ากับฉันดีอ่ะ อ้าว นี่ของขวัญ
นี่มันของส่วนตัว ฉันซื้อให้แฟนฉันได้
ของส่วนตัวอะไร ฉันได้เห็นของบาสหมดแล้วนะมึง
จริงเพื่อนของผมเนี่ยรสนิยมดีนะคุณ ต่อไปเนี่ยฉันต้องเชื่อฟังแกบ่อยๆละ
พวกเธอสองคนแต่งงานกันมาสองปีแล้วใช่ไหม เมื่อไหร่จะมีลูกอ่ะ
เราสองคนคุยกันแล้วแหละ เราขอทำงานกันก่อนอะ
ดีเลย มีไปก็มีภาระ บาสคงไม่มีเวลามาเที่ยวเล่นกับฉัน
เออจริงผมลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอะ เรื่องลูกอะฉันได้เป็นคนเริ่มนะแก
ดีแล้ว ฉันก็ไม่อยากให้แกมีลูก ฉันผิดไปแล้วค่ะคุณแม่
ฉันรู้นะว่าเธอคิดจะทำอะไร
แต่ที่หนูทำไปอ่ะ หนูหวังดีกับบาสนะคะ หนูอยากให้เขาเจอคนดีๆ
ฉันรู้ว่าเธอสองคนสนิทกันมานาน แต่นี่มันเรื่องของครอบครัวเขา
แต่เจ้าโอหวังดีกับผมนะครับแม่
งั้นทำไมเธอสองคนไม่แต่งงานกันไปเลยล่ะ มันไม่ใช่เรื่องของเธอ ดีนะที่ฉันยังเอ็นดูเธอเหมือนลูกคนหนึ่ง
ฉันมึนหัวง่ายอ่ะ ขอนั่งหน้านะ
เจ้าโอเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ ให้เขานั่งหน้าเถอะ
แล้วเธอจะไปกับเราด้วยทำไม ฉันถามว่าเธอจะไปด้วยทำไม เธอเสือกอะไรด้วย
นิว ทำไมพูดจาหมาไม่แดกอย่างเงี้ย
ส่วนเพื่อนของคุณน่ะ ไม่รู้กาลเทศะ นี่เธอไม่รู้หรอว่าบาสเขามีเมียแล้วอะอ๋อ สปีชีส์เนี้ยเธอคงไม่รู้หรอกเพราะด้านเกินทน
คุณมาด่าเพื่อนผมทำไมเนี่ย เพื่อนผมก็ทำอะไรผิด
คุณนี่โง่เนาะ แค่เนี้ยก็ดูไม่ออกว่ามันต้องการอะไร
ที่เจ้าโอทำเนี่ยเขาหวังดีกับผม
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคุณไม่ต้องมีเมียก็ได้มั้ง
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย นิว คุณจะไปไหน
เราหย่ากันเถอะ
ไม่นะนิว
คุณก็ไปอยู่กับเพื่อนสนิทของคุณสิคะ ภรรยาอย่างฉันน่ะ คุณคงไม่ต้องการอยู่แล้ว
ผมขอให้พี่สาวของผมหายไป ได้สิ ผมขอให้พ่อผมหายไป ได้สิ รีบขอพรอีกหนึ่งข้อสุดท้ายสิ ฉันจะได้เป็นอิสระสักที แม่คะ ผมทำการบ้านข้อนี้ไม่เป็น แม่ช่วย
แม่กวาดพื้นอยู่ หนูก็ทำเองสิ
มาครับลูก เดี๋ยวพ่อช่วยทำนะ
ไปกินไอติมกันไหม
กิน ชุบชูชุบ ชุบชูชุบ ชุบชูชุบ
อ่ะ พี่ให้
กระจกวิเศษ มีอะไร ว่ามาเลย ฉันอยากขอพรข้อสุดท้าย แต่ถ้าขอพรถึงสามข้อเนี่ย จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนิดหน่อย แลกด้วยอะไรก็ได้ ฉันยอมหมดเลย ว่ามาสิ ฉันขอให้พ่อกับพี่สาวฉันที่หายไปกลับมา จัดไป
เรามายืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงหายไป สิ่งที่ต้องแลกก็คือ แกต้องหายไปยังไงล่ะ ผมอึออกมาเป็นทอง จะโชคดีอะไรขนาดนี้ เหรียญทอง
ว้าว ทองจริงด้วย
หนูไปเอามาจากไหนจ๊ะ
ดูนี่ครับ
อีอึก็ยังเป็นอึอยู่เป็นยังค่ำน้องเอามาขายได้ไงเนี่ยน่าเกลียด
ฉันจะฟ้องกรมกระทรวงลำไส้ใหญ่ว่าหนูเอามาขาย
ความสามารถของผมน่าภูมิใจ มันเป็นทองที่ทุกคนต้องการไม่ใช่หรอ
ไอเดียกินข้าวลูก
ผมไม่กิน ผมไม่อยากอึออกมาอีกต่อไปแล้ว
ได้ยังไงอ่ะคนเราอ่ะกินข้าวก็ต้องขี้สิลูก
ผมไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว
ไม่ได้นะ เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวแม่จะเอาทองลูกไปขายเอง
จริงนะครับแม่
แม่สาบานแม่จะไม่ยอมให้ใครมาว่าลูกของแม่ได้
ขอบคุณครับแม่
แม่ของน้องอ่ะเสียเพราะ
แม่ ทำไมแม่ต้องจากผมไปเร็วขนาดนี้ แล้วต่อไปผมจะอยู่ยังไงอะ
เอาล่ะได้เวลาโชว์ความสามารถพิเศษกันแล้ว
หนูจะมาโชว์กังฟูค่ะ
วันนี้ผมจะมาอึโชว์ครับครูดูนี่นะ
ใครก็ได้เอาไอเด็กประหลาดนี่ไปเก็บที
ตอนแรกผมคิดว่าทุกคนจะชอบ เพราะว่าอึของผมมันคือทอง
การศึกษาไม่มีผิดมีถูกหรอกนะครับใครเกิดมาแล้วไม่อึบ้าง ถ้างั้นผมจะกินทองนี่ให้ดู
แหละไอ้พวกคนประหลาด
ถ้านายไม่ว่าอะไรฉันขอเป็นพ่อของนายได้ไหม
ได้สิครับพ่อ รอยยิ้มของพ่อเหมือนฤดูใบไม้พี่พัดความมัวหมองออกจากใจของผมไป ผมกับพ่อเราเอาทองมาละลายเป็นเนยขาย
นี่ครับ
อืมอร่อยมากเลยครับ
หอมเนยมากเลยเนยทำมาจากอะไรคะเนี่ย
อ๋อเป็นสูตร homemade ของร้านเราอะครับบอกไม่ได้หรอกครับ
ไว้ผมมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ไว้มาใหม่นะครับ
และแล้วผมกับพ่อก็เปิดร้านได้สำเร็จ
พ่อจะอยู่กับไอเดียตลอดไปนะครับ
สัญญานะครับ พ่อเหนื่อยใช่ไหมผมเอาทองไปละลายเป็นซุปให้พ่อกิน
อร่อยมากเลยครับ ทำขายได้เลยนะ
พ่อมาเติมเต็มชีวิตของผมทำให้ผมลืมแม่แท้ๆของตัวเองไป
ผมขอจับคุณ ข้อหานำอึมาขาย
แม่ นี่แม่ตาใช่ไหม
ผมไม่ใช่แม่คุณ
คุณต้องทำงานให้องค์กรจน และห้ามไปหาลูกคุณด้วย
ไม่ได้นะคะ แล้วลูกฉันจะอยู่ยังไง
ผมไม่สน คุณต้องชดใช้แทนลูกคุณ
แต่ผมจำแม่ได้ นี่กลิ่นแม่
อย่ามาเซาซีนะฉันไม่รู้จักเธอ ส่วนคุณ ไปเข้าคุกกับผม ข้อหาหลอกลวงผู้บริโภค มา
พ่อ
พ่อขอโทษนะไอเดีย พ่อไม่น่าพาลูกมาทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
พ่อ สุดท้าย ผมก็ต้องอยู่คนเดียว